แม่วันนี้มีอะไรกินบ้าง
ค่ะวันนี้แม่จะมาทำออส่วนแบบนิ่ม แม่ผสมแป้งมันก่อน ลูกแม่เขาชอบแป้งเยอะๆ แม่ก็เลยใช้แป้งเยอะหน่อย แป้งมันผสมกับน้ำ ชอบเนื้อแป้งเยอะๆเราก็ผสมไม่ต้องเหลวมาก ผสมแป้งมันเสร็จแล้วเราก็เอาหอยที่เราลวก ไม่ต้องสุกมากนะคะ ตอนลวกเอาแค่พอโดนไฟนิดนึง เพราะเวลาไม่งั้นไปทอดแล้วเดี๋ยวน้ำหอยมันจะออกมาเยอะเกินไป แล้วก็เอามาใส่ในแป้ง น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันงา1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อนชา น้ำปลา น้ำตาลทรายนะคะ2ช้อน กระเทียมอันนี้แม่เจียวไว้แล้ว1ช้อน ตั้งฉ่ายนะคะ ต้นหอมซอยค่ะ ส่วนผสมแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบผักชีก็เติมผักชีเข้าไปได้ แล้วคราวนี้ก็คลุกให้เข้ากัน คนเบาๆ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดี แค่นี้ค่ะ ส่วนผสม ต่อไปแม่จะมาผัดถั่วงอกก่อนนะคะ น้ำมันร้อนถั่วงอกแล้วก็ซีอิ๊วขาว ต่อไปแม่ก็จะมาทำตัวหอยนะคะตั้งกระทะให้ร้อนนะ กระทะร้อนแล้วไข่ลงไป ตามด้วยหอย ไข่ยังไม่ต้องสุกดีนะคะ หอยที่เราลง แป้งสุกใส่นะคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะออส่วน